ไปดูเรื่องราวการทำความดีนะคะกันที่ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่วันนี้กันบ้างค่ะมีการจัดกิจกรรมค่ะร่วมบริจาคโลหิตทำดีเพื่อพ่อโดยเป็นการเปิดรับบริจาคกันเป็นประจำค่ะ โดยวันนี้ที่ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ค่ะได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตทำดีเพื่อพ่อณลานกิจกรรมชั้น 5 ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ซึ่งมีผู้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมนะคะทั้งบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนค่ะสโมสรโรตารี่โคกเสม็ดชุนฉัตรทอง Property โรงพยาบาลหาดใหญ่และหอการค้าจังหวัดสงขลารวมทั้งสมาคมเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินโดยกิจกรรมวันนี้นะคะก็มีนางชมัยพร ณ พัทลุงรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคุณนฤมลอมรรัตน์วิทยากรรมการผู้จัดการห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม โดยทางด้านคุณนฤมลอมรรัตน์วิทยากรรมการผู้จัดการห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่เปิดเผยค่ะว่าห้างโอเดียนได้จัดกิจกรรมเพื่อสังคมมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ยังได้รณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการรับบริจาคโลหิตเป็นประจำทุกๆ 3 เดือนโดยกิจกรรมนี้นะคะก็จัดร่วมกันกับสภากาชาดจังหวัดสงขลาและหน่วยงานต่างๆค่ะในการรับบริจาคโลหิตเพื่อประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมโลกเรื่อยมาซึ่งจะส่งผลทำให้มีปริมาณโลหิตในคลังสำรองที่เพียงพอและปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยทั่วประเทศและยังเป็นการบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนซึ่งถือว่านับเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ซึ่งผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารของการบริจาคโลหิตจากทางโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ได้เป็นประจำทุกๆ 3 เดือนซึ่งหากว่าใครพลาดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็สามารถไปเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะอีก 3 เดือนข้างหน้าก็คือเดือนเมษายนที่จะถึงค่ะเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของทางด้านรองนายกเหล่ากาชาดและก็ผู้บริหารของห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ค่ะ
มีการรับบริจาคโลหิตที่ห้างโอเดียนนะคะ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงมาร่วมกันรับบริจาคโลหิต ซึ่งทางห้างโอเดียนก็ได้จัดขึ้นทุกๆ3เดือน เพื่อที่จะทำดีเพื่อพ่อนะคะ และก็ โลหิตที่เราได้รับบริจาคเนี้ย ก็จะได้นำไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ที่ต้องการเลือดและสำรองไว้กับทุกๆโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นสามชายแดนที่เกิดประสบอุบัติเหตุ ซึ่งจุดนี้เราก็ต้องการเลือดเป็นจำนวนมาก
ห้างโอเดียนก็มีความยินดีนะคะที่จะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานรับบริจาคโลหิตครั้งแรกของปี 2561 นะคะ ทุก 3 เดือนนะคะ เราก็จะเจอกันที่โอเดียนชั้น 5 แห่งนี้ เพื่อรับบริจาคโลหิตไปช่วยเหลือทุกๆโรงพยาบาลนะคะ วันนี้เราก็ได้รับจากโรงพยาบาลหาดใหญ่มาให้บริการนะคะ ในการรับบริจาคโลหิตครั้งนี้ ก็คาดว่าวันนี้เนี่ยจะมีผู้มาบริจาคโลหิตกันอย่างมากมายนะคะ หลังจากที่เราเที่ยวปีใหม่แล้วพักผ่อนแล้ววันนี้วันที่ 5 มกราคมนะคะ เรารับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะ ซึ่งก็เชิญชวนนะคะ ทุกท่านรวมถึงพนักงานของโอเดียนด้วยนะคะ ที่มาร่วมกันบริจาคโลหิตในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ช่วยกันบริจาคโลหิตแล้วก็มาบริการ หรือคนที่บอกต่อเพื่อนเขาเรียกว่าเป็นสะพานบุญให้เพื่อนๆมาบริจาคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ